สวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานะครับที่ร้าน
สวัสดีค่ะ
Thunderbike นนทบุรีนะครับอ่าร้านบิ๊กไบค์ยอดนิยมของประเทศไทยเลยนะครับอ่าวันนี้นะครับเราจะมีรถมาชมกันนะครับ
ค่ะ นะ
เป็นรถ Suzuki นะครับ Boulevard แปดร้อย
นี่เลย
ซีซีนะครับรถทรง cruiser นะฮะมีหลากหลายคันมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
ที่ร้านเรานะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆด้วยนะครับมีอะไรบ้างตอนนี้ครับน้องฟ้า
ค่ะ อาค่ะ สำหรับเดือนนี้ค่ะ เรามีโปรโมชันนะคะ ในส่วนของฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะคะฟรีบริการขนส่งรถทั่วประเทศ
ครับผม อ่าได้ครับ
ที่สำคัญมี service ตัวรถนะคะมี
ใช่ครับ
recheck เอาง่ายๆลูกค้ารอรับรถได้เลยอาประมาณนั้นค่ะ
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้หมดเลยใช่ครับ
วันนี้พามาดูรุ่นไหนคะพี่ตั้ม
นะครับ อ่า Suzuki นะครับ Boulevard นะครับแปดร้อยซีซีนะครับ
นะ ค่ะไม่ลีลาพาดูคันแรกเลยค่ะ
มีต้องหลายคันเลยได้เลยครับ ไม่รอช้า มาดูเลยคันนี้นะครับ มาดูคันแรกกันเลยครับคันนี้เป็นรถแต่งแนว Chicano นะครับ นี่เลยนะครับ เป็นรถปีอุ้ยโมเดลปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมา สามหมื่นแปดพัน โลนะฮะ ราคาเราเปิดที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็อย่างว่าครับแต่งมาแนว Chicano มีของแต่งรอบคันเลย ก็จะมีพวกอ่าชิลแต่งแฮนด์ยกสูงนะครับ อ่า แล้วก็มีพวกชุด crash bar นะฮะ แล้วก็คันนี้ก็จะมีตัวทรงปลายท่อนะครับ เป็นท่อปลายท่อยาวปากฉลามนะครับ แล้วก็ชุดเบาะก็จะมีชุดที่พิงหลังด้วยนะครับ ใครที่สนใจรถแนวนี้นะครับ มาดูคันนี้ได้เลยสภาพสวยแน่นอนนะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะคะ เหมือนของคันที่แล้วเลย แต่จะ custom ของแต่งต่างกันเท่านั้นเอง มาดูปีรถกันก่อนค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ รถจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์ สองหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อย่างที่เห็นเลยค่ะ ลูกค้ามีแต่งในส่วนของชิวหน้านะคะ เท่ๆแบบนี้ไปพร้อม ไฟหน้าไฟเลี้ยวเป็นของเดิมศูนย์นะคะ ยางแต่งมาให้เรียบร้อยค่ะ สวยๆนะคะ ลูกค้านี่กันล้มนะคะ ลูกค้าจาก Boulevard ตรงรุ่นเท่ๆแบบนี้ไปเลย รอบเครื่องค่ะ เงาเงาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ค่ะ custom นะคะ มีกระเป๋าหลังมาให้ถึง สองใบ พนักพิงหลังแต่งมาให้ครบ พี่ๆท่านใดชอบถูกใจ capture หน้าจอได้เลยนะคะ
ส่วนคันต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Boulevard ตัวนี้จะเป็นรถปีเอ่อสองพันรถปีจดปี สองพันสิบเก้า นะครับผม ตัวนี้สภาพรถสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม เอ่อเฉพาะในตัวด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะฮะนี่จะเป็นชุดโครเมียมเดิมๆเลยนะครับ สภาพสวย ไฟหน้าสภาพสวยนะครับ ไม่มีรอยแตกจากการใช้งานนะครับผม ตัวบังโคลนหน้าสภาพสวยเช่นเดียวกันครับ คุณลูกค้านี่ตัวสภาพยาง สภาพเบรกพร้อมใช้งานเลยนะครับ คุณลูกค้า ในส่วนของสภาพไฟเลี้ยวนะฮะอันนี้สภาพสวยเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ คุณลูกค้า อ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวเครื่องนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับตัวเครื่องโครเมียมขัดเงาสภาพสวยเลยนะฮะตัวเครื่องสภาพสวย ตัวถังน้ำมันนะฮะสภาพเดิมทั้งหมดเลยนะครับคุณลูกค้า ตัวเบาะก็เดิมเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้าตัวนี้เบาะสภาพสวยเลยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนท้ายนะครับ ในส่วนของตัวท่อนะฮะแล้วก็ตัวไฟท้ายต่างๆ ตัวนี้ก็เป็นสภาพเดิมโรงงานเลยนะครับคุณลูกค้าสภาพเดิมสวยมากครับผม
อ่ะอีกคันหนึ่งนะครับนี่เลยนะเจ้า Boulevard แปดร้อยนะครับ ซี ห้าสิบ นะคันนี้นะครับเป็นรถจดปี สองพันสิบแปด ครับเลขไมล์เพียง สี่พัน กิโลเท่านั้นนะฮะราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่นะครับสภาพรถนะสวยเหมือนใหม่เลยนะคันนี้ สี่พัน กิโลแท้ๆยางใหม่เต็มๆนะครับ อ่าสภาพเครื่องยนต์สวยๆนะแห้งๆเลยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และระบบไฟให้หนึ่งเดือนนะครับ นี่สภาพรถสวยมากๆเหมือนป้ายแดงเลยนะครับคันนี้
มาดูคันนี้กันบ้างครับ คันนี้เป็นรถสีดำปี สองพันสิบแปด นะครับ มีของแต่งมารอบคันเลยนะ มาดูรายละเอียดกันนะ คันนี้รถเลขไมล์วิ่งมา หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะครับ ราคาเราเปิดที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ก็จะมีชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ มีชิลหน้านะครับ มีชุดสปอตไลท์นะครับ มาคู่เลยสภาพสวยนะครับ แล้วก็มีด้านข้างจะมีชุด crash bar กันล้มนะครับ แล้วก็มีชุด กระเป๋าหนังข้างสองใบนะครับ แล้วก็มี แหลกหลังนะครับไว้วางสัมภาระได้ด้วยนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีชุดท่อแต่งด้วยนะครับ เป็นท่อแต่งนะฮะเสียงทุ้มๆหล่อๆเลยนะครับ
มาดูคันถัดมาค่ะ รอบคันคันนี้เป็นสีขาวดำนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างหายากเลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแวะมาดูปีตัวรถกันก่อน รถคันนี้นะคะ เป็นเจ้า Boulevard ปี สองพันสิบหก เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลราคาค่ะ เอาไปที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท อย่างที่เห็นคันนี้ custom ไม่แพ้คันอื่นเลยนะคะ การแทนชิวหน้านะคะ ลูกค้าแต่งมาให้ครบ แต่งไฟสปอตไลท์มาให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ คันนี้ค่ะลูกค้ามีในส่วนของยางนะคะ แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆเช่นเดียวกันพร้อม crash bar ค่ะ ไปให้ลูกค้าพร้อมๆเลย ให้ดูรอบเครื่องยนต์ค่ะ รอบเครื่องยนต์สภาพใหม่มากๆ ได้ท่อเดิมศูนย์ไปพร้อมด้วยนะคะ คันนี้จะมีติดตั้งในส่วนของกระเป๋าหนัง พนักพิงหลังแต่งมาให้ถือว่า full option เลย ใครชอบถูกใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยค่ะ
ในส่วนคันต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Boulevard สีดำนะครับผม ตัวนี้นะครับคุณลูกค้าจะเป็นรถจดปี สองพันยี่สิบ นะครับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูในชุดตัวด้านหน้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Boulevard สภาพเดิมๆเลยนะครับ คุณลูกค้าไฟหน้าสภาพสวยไม่มีรอยแตกจากการใช้งานหรือถูกแดดแรงๆเลยนะครับผม ตัวบังโคลนหน้าสภาพสวยนะครับ ขัดเงามาเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้ในส่วนของชุดจานเบรกหน้านะครับ ตัวโช้คตัวไฟเลี้ยวต่างๆ สภาพสวยเช่นเดียวกัน ตัวนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ซี่ลวดแล้วก็ยางสภาพใหม่ด้วยอ่าเดี๋ยวดูถัดไปในส่วนของตัว เครื่องยนต์นะครับ ตัวเครื่องยนต์ตัวนี้สภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีรอยล้มแปะหรือว่ารอยล้มหนักเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเป็นในส่วนของตัว เบาะถังน้ำมันก็สภาพใหม่สภาพสวยเช่นเดียวกันครับคุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านหลังนะฮะด้านหลังนะฮะในส่วนของไฟท้ายตัวนี้ก็สภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับ สภาพเดิมๆไม่มีรอยแตกจากการใช้งานเลยครับผม อ่าเดี๋ยวดูครับ
อ่าอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะเจ้า Boulevard อีกเหมือนเดิมนะครับ นี่ นะฮะคันนี้นะครับเป็นรถจดปี สองพันสิบเจ็ด นะเลขไมล์เพียง เก้าพัน กิโลนะครับ ราคาพิเศษเลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ นี่คันนี้แต่งมาใหม่แล้วนะครับมีชิวหน้าแต่งนะฮะไฟสปอตไลท์หน้าแต่งนะครับ นี่นะครับมีหัวอินซีมาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ นะฮะ อ่าสภาพตัวรถนะครับเครื่องยนต์สวยๆ crash bar มีมาให้แล้ว นะครับนี่มาพร้อมกระเป๋าแต่งของ Boulevard เลยสองใบนะครับพนักพิงหลังแต่ง rack ท้ายแต่งมีมาให้ครบเลยนะฮะ
โอ้โห แต่ละคันที่คัดกันมานี้เป็นเฉพาะรุ่น Boulevard ของที่ร้านเราเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับ
นี่คัดกันมาเป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะพี่ตั้มเน้นๆ
เน้นๆเลยเน้นๆเลย
ใช
เลยแต่ละคัน่มีชุดแต่งนะคะ ลูกค้าของแต่งให้ครบวงจรนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตั้มย้ำโปรโมชั่นอีกทีสำหรับเดือนนี้มีโปรอะไรบ้างคะ
โอเคครับโปรโมชั่นเด็ดๆของเรานะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีนะครับส่งรถฟรีทั่วประเทศนะฮะแล้วเรามีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะของเหลวให้ฟรีด้วยนะครับ
อืมเอาเป็นว่าดูแลกันครบวงจรเลย
โอเค ใช่ครับ
ครับ
นะคะ ประมาณนี้ค่ะลูกค้า
อ่าโอเคครับ ประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปรีวิวหน้าค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลย สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ